เออแล้วห้าร้อยอ่ะทำอะไรได้บ้างอะคะ
ลุกไซร้ชัก ไม่รีบครับ
เอา
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูดูหนังนอกกระแสนะครับ ซึ่งอยู่ในช่องรวมมิตรทีวีนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ เป็นวิเคราะห์ I hate you I love you ตอนสองตอนโจนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราก็วิเคราะห์กันไปแล้วว่าใครฆ่านานานะครับ พอคราวนี้ก็มาที่ตอนสองกันนะครับ วิเคราะห์ตอนโจเนี่ยผมก็จะรวบรวมคอมเมนต์มาจากในพันทิป แล้วก็มีคิดขึ้นเองเป็นบางส่วนนะครับ เหมือนเดิม ก็มีนักสืบหลายท่านเลยนะครับที่ค่อนข้างจะมีไอเดียที่ เออแปลกแหวกแนวมากเลยนะครับ กับตอนนี้นะครับ โจเนี่ยจริงๆแล้วไม่น่าจะชื่อโจ แต่น่าจะชื่อโจ หรือจะมีคอมเมนต์ที่ว่าไทเกอร์กับโจเนี่ยเคยเจอกันมาก่อน และเคยได้กันมาก่อน ก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าตัวไอเนี่ย จะเป็นเพื่อนกับ นานะตอนเด็ก ไม่ใช่โจนะครับ แต่นี่ก็ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับว่าใครฆ่านานะนะครับ แต่เป็นการเชื่อมโยงพวก character พวกความสัมพันธ์กันของแต่ละคนนะครับ ทุกตัวละครห้าตัวเนี่ยมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอยู่ อี พี นี้นะครับก็จะมีการเฉลยว่าคีย์การ์ดของตัวนานะเนี่ยหายไปได้ยังไงนะครับ ซึ่งก็สรุปแล้วก็คือโจเป็นคนเอาไปนะครับ เพื่อจะมาเปิดขโมยของของนานะนะครับ ก็ประเด็นนี้ก็คือ เคลียร์นะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ที่คนจะสงสัยว่าโจจะมี ส่วนในการฆ่านานะหรือเปล่า ซึ่งพอมาดู อี พี นี้เนี่ยดูจากช่วงเวลาเนี่ย ก็ทำให้สรุปได้ว่าไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เพราะพอขโมยของเสร็จเนี่ย ก็กลับไปอยู่กับกระเป๋าตลอด แล้วก็เอาของไปจำนำ แล้วก็กลับบ้านที่หาดใหญ่ ซึ่ง ก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการฆาตกรรม แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ตอนที่ตัวโจรเนี่ยเดินออกมาจากห้องนานะเนี่ยได้เจอกับตัวซอนเนี่ย ก็เหมือนกับว่าตัวโจเนี่ย เหมือนจะจำหน้าซอนได้ ซึ่งก็ไม่แน่ว่าหลังจากที่ซอนโดนปิดประตูใส่เนี่ย อาจจะไปวางแผนอะไรกับโจต่อหรือเปล่า แล้วข้อสันนิษฐานสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมคิดว่า อันเนี้ยมันน่าจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างนะครับ ตอนที่ไทเกอร์เนี่ยเข้ามาในห้องนานะ แล้วก็เปิดเพลงดัง สามชั่วโมงเนี่ย จากคอมเมนต์เนี่ยพันทิปนะครับ ก็มีบอกว่าพาใครมาเอาหรือเปล่า แต่บางคนก็คอมเมนต์ว่าไอตัวไทเกอร์เนี่ยตั้งใจมาง้อนานะ ก็คงไม่ถึงขนาดเอาใครมา ที่มาเอาที่คอนโดนานะหรอกมั้ง ก็แตกออกไปหลายเสียงนะครับ แต่ที่สังเกตได้เนี่ยคอมพิวเตอร์ ของตัวนานะเนี่ยตอนแรกวางอยู่มันปิดไว้นะครับ แต่พอตอนไทเกอร์เข้าเข้ามาในห้องนานะเนี่ยภายในสามชั่วโมงเนี่ยคอมมันเปิดอยู่ ก็แสดงว่าตัวไทเกอร์เนี่ยอาจจะทำอะไรกับคอมพิวเตอร์ของนานะหรืออีเมลหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งผมว่าก็อาจจะมีเฉลยใน อี พี ต่อไปนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เนี่ย ตัวละครอื่นนี้แทบจะไม่โผล่เลยนะครับ อย่างไอหรือว่าซอน ก็ไม่มีโผล่มาเลยนะครับ แต่อันนี้ด้วยความเห็นของผมเองนะครับ ผมว่าคนที่ฆ่านานะเนี่ย ก็น่าจะไม่ใช่ หนึ่งในห้าคนนี้นะอันนี้ผมคิดเองนะผมว่าคนที่ฆ่านานะไม่ใช่หนึ่งในห้าคนนี้แต่หนึ่งในห้าคนนี้อาจจะมีส่วนร่วมด้วยนิดๆหน่อยๆวางยานอนหลับหรือว่าอะไรเงี้ย ผมว่า ไอ พี หน้าเนี่ยมันน่าจะมี ตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมา เพราะว่า ผมสังเกตนะว่า ตอนที่โจขโมยของเนี่ย มันจะมีแต่ของชาแนลนะตอนที่นานะพูดเปิดตัวแนะนำตัวเนี่ยก็มีพูดถึงเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อโบ ซึ่งบอกว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยซื้อชาแนลปลอมมาอวด ซึ่งผมก็งงว่าเอ๊ะไอชาแนลเนี่ยมัน มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่านานะก็พูดถึงชาแนลของที่ตัว โจขโมยก็ของชาแนล ก็เลยคิดว่าเอ๊ะตัวละครนี้มันอาจจะโผล่มาในตอนหลังหรือเปล่าตัวละครที่ไม่ถูกกับนานะหรือเกลียดกับนานะหรือเปล่ามีคนที่รู้จักกับโบเนี่ยวางแผนเพื่อจะฆ่านานะหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสันนิษฐานล้วนๆมโนล้วนๆเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับมันก็เพิ่งมีออกมาสองตอนเราก็ยัง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงซึ่งตอนต่อไปเป็นตอนไทเกอร์นะครับซึ่งผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนในการตายของนานะไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็รอติดตาม อี พี สาม นะครับผมว่าสนุกแน่ครับและยังมีข้อสันนิษฐานอีกอันนึงนะครับซึ่งผมคิดว่า ตัวไทเกอร์เนี่ย อาจจะรู้จักกับโจมาก่อนนะครับหรือตัวไทเกอร์เนี่ยอาจจะเคย ซื้อบริการโจมาก่อนก็ได้ ซึ่งอันนี้นี่ผมมโนสุดๆเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ ไทเกอร์เนี่ยเจอโจในห้องเนี่ย ไทเกอร์บอกว่า มึงทำอะไรวะ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยแล้วมันเจอเนี่ย ได้ถามเอ้ยมึงมึงเป็นใครวะ หรือเปล่าแต่นี่ไทเกอร์บอกว่า มึงทำอะไรวะ ก็เป็นไม่ได้หรือว่า สองคนนี้เขารู้จักกันมาก่อนแต่พอยังคุยกันไม่รู้เรื่องโจเข้าไปต่อยหน้าไทเกอร์ก่อนก็เลยฟัดกันนัวเนีย ซึ่งอันนี้ผมก็มโนสุดๆอีกแล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าระหว่างโจกับไทเกอร์นะครับ ซึ่ง ตอนต่อไปนะครับมันแน่นอนครับและถ้าใครคิดเห็นยังไงนะครับก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับสนุกสนุกครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ